Audio Jungle. Audio Jungle.
คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ได้อย่างถี่ถ้วน รอบคอบ ช่วยให้เกิดทักษะตัดสินใจแก้ปัญหา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ทักษะพื้นฐานที่ต้องเริ่มพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนคณิตศาสตร์ในระดับที่สูงขึ้นก็คือทักษะการคิดเลขเป็น ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็น สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่กำหนดจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียน คือด้านการคิดเลขเป็น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เป็นช่วงชั้นที่จำเป็นต้องปูพื้นฐานความสามารถ และทักษะคิดเลขเป็น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เป็นการพัฒนาความสามารถให้สูงขึ้น จนสามารถคิดเลขคล่องเพื่อต่อยอดระดับที่สูงขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้พัฒนาทักษะการคิดเลขเป็นคิดเลขเร็วสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาขึ้นตามระดับชั้นและระดับความสามารถของผู้เรียน โดยรายละเอียดของแบบฝึกทักษะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ
องค์ประกอบของชุดฝึกเพื่อพัฒนาการคิดเลขเป็นเลขเร็ว แบ่งออกเป็น สาม ระดับชั้นได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ค่ะ สำหรับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง แบ่งชุดการฝึกออกเป็น สาม ชุด ได้แก่ ชุดพื้นฐาน ชุดก้าวหน้า และชุดพัฒนาค่ะ ชุดพื้นฐานรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ชุดพื้นฐานมี สามสิบหก แบบฝึก ประกอบด้วย สาม เรื่องดังนี้ เรื่องที่ หนึ่ง จำนวนนับ มีจำนวน ห้า แบบฝึก เป็นเนื้อหาจากง่ายไปยาก เรียนรู้จำนวนจากภาพ เพื่อส่งเสริมความสามารถการรับรู้ และแปลความหมายของนักเรียน เรื่องที่สอง การบวกจำนวน สอง จำนวน ที่ผลลัพธ์ไม่เกิน สิบ มีจำนวน สิบเอ็ด แบบฝึก ในแต่ละแบบฝึกจะมีการใช้ภาพประกอบ เพื่อให้นักเรียนสามารถนับต่อได้ จะได้เข้าใจง่าย จำได้เร็ว มีคำที่ใช้ในการเชื่อมโยงสู่การบวกคือ รวมกับ เพิ่มอีก เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้สัญลักษณ์ และประโยคสัญลักษณ์ เรื่องที่สาม การลบจำนวนสองจำนวน ที่ตัวตั้งไม่เกินสิบ มีจำนวน ยี่สิบ แบบฝึก ในแต่ละแบบฝึกจะมีการใช้ภาพประกอบเช่นกัน เพื่อให้นักเรียนมองเห็นความสัมพันธ์ของภาพในการเอาออกหรือหักออก มีคำที่ใช้เชื่อมโยงสู่การลบ คือ เอาออก เหลือ เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้สัญลักษณ์ และประโยคสัญลักษณ์ ในท้ายเล่มจะมีเฉลยในแต่ละเรื่องอย่างละเอียด เพื่อให้ครูและนักเรียนนำไปใช้ได้ง่าย ชุดก้าวหน้าเป็นการฝึกการคิดคำนวณในระดับสูงขึ้นจากชุดพื้นฐาน มี สามสิบเจ็ด แบบฝึก ประกอบด้วย สี่ เรื่องดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง การบวกจำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ จำนวน เจ็ด แบบฝึก ประกอบด้วยแบบฝึกที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ในแนวนอน ซึ่งเป็นแบบฝึกที่สามารถหาคำตอบด้วยการนับต่อ การบวกจำนวนตามแนวตั้ง เพื่อเรียนรู้การแบ่งหลักในการบวก และแบบฝึกการหาตัวไม่ทราบค่าของการบวก เรื่องที่สอง เรื่องการบวกที่ผลบวกไม่เกิน ห้าสิบ จำนวน สิบ แบบฝึก ประกอบไปด้วย แบบฝึกการบวกตามแนวตั้ง เพื่อเรียนรู้การแบ่งหลักของการบวก ในแนวนอน เรื่องที่สาม การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ จำนวน เจ็ด แบบฝึก ประกอบไปด้วย แบบฝึกการลบในแนวนอน การลบในแนวตั้ง ทั้งแบบกระจายและไม่กระจาย แบบฝึกการหารหาตัวไม่ทราบค่าของการลบ และเรื่องที่สี่ การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน ห้าสิบ จำนวน สิบสาม แบบฝึก ประกอบไปด้วย แบบฝึกการลบในแนวนอน การลบในแนวตั้ง ทั้งแบบกระจายและไม่กระจาย ชุดพัฒนาเป็นการคิดระดับสูงขึ้นมาจากสองชุดที่ผ่านมา ซึ่งสามารถนำการคิดพื้นฐานมาต่อยอดให้เกิดการพัฒนา สามารถแยกส่วนในการหาคำถามด้วยวิธีคิดง่ายๆ มี สิบสี่ แบบฝึก ประกอบด้วย สอง เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง การบวกจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งร้อย จำนวน เจ็ด แบบฝึก มีแบบฝึกทบทวนการบวกครบ สิบ เพื่อต่อยอดการคิด และการบวกในแนวนอน ที่สามารถประยุกต์ใช้ในการคิดแบบนับต่อ หรือแบบแยกส่วนครบ สิบ ได้ตามความถนัด และแนวตั้งทั้งแบบมีตัวทดและไม่มีตัวทด แต่ละแบบฝึกอาจฝึกซ้ำๆหลายครั้ง เพื่อให้เกิดความชำนาญ เรื่องที่สอง การลบจำนวนตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อย จำนวนเจ็ดแบบฝึก มีแบบฝึกการลบทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีทั้งแบบกระจายและไม่กระจาย ส่วนท้ายเล่มจะมีเฉลยในแต่ละเรื่องอย่างละเอียด
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงสาม ประกอบด้วย สาม ชุดด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชุดพื้นฐาน สอง ชุดก้าวหน้า และ สาม ชุดพัฒนา มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
แบบฝึกเพื่อพัฒนาทักษะการคิดเลขเป็น เลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงสาม ชุดพื้นฐาน มี ยี่สิบ แบบฝึกดังนี้ หนึ่ง เรื่องการบวก จำนวน ห้า แบบฝึก ประกอบด้วยชุดที่ หนึ่ง การหาผลบวกของเลขโดด ชุดที่ สอง การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ไม่มีตัวทด ชุดที่ สาม การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน การบวกครบสิบในหลักหน่วย ชุดที่ สี่ การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน เป็นการบวกครบสิบในหลักสิบ ชุดที่ ห้า การบวกที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งหมื่น มีตัวมีการทด สอง เรื่องการลบ จำนวน ห้า แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ หก การหาผลลบของเลขโดด ชุดที่ เจ็ด และชุดที่ แปด การหาผลลบ หนึ่ง สอง ไม่มีการกระจาย ชุดที่ เก้า และ สิบ การหาผลลบ หนึ่ง สอง มีการกระจาย สาม เรื่องการคูณ จำนวน ห้า แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ สิบเอ็ด การหาผลคูณ เลขโดดกับเลขโดด ชุดที่ สิบสอง และ สิบสาม การหาผลคูณ เลขสองหลัก ด้วยเลขโดด หนึ่ง สอง ชุดที่ สิบสี่ และ สิบห้า การหาผลคูณ เลขสามหลัก ด้วยเลขโดด หนึ่ง สอง สี่ เรื่องการหาร จำนวน ห้า แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ สิบหก การหาผลหาร โดยอาศัยความสัมพันธ์การคูณและการหาร ชุดที่ สิบเจ็ด การหาผลหารโดยการตั้งหาร ชุดที่ สิบแปด การหาผลหารโดยการตั้งหารแบบมีตัวเศษ ชุดที่ สิบเก้า การหาผลหารโดยการตั้งหาร ชุดที่ ยี่สิบ การหาผลหารโดยการตั้งหารแบบมีตัวเศษ ชุดก้าวหน้ามี ยี่สิบเจ็ด แบบฝึกดังนี้ หนึ่ง การบวกจำนวน สอง แบบฝึกประกอบด้วย ชุดที่ หนึ่ง การบวกจำนวนนับ สอง จำนวนไม่เกิน หนึ่ง ล้าน ชุดที่ สอง การบวกจำนวนนับ สอง จำนวนไม่เกิน หนึ่ง ล้าน สอง การลบ สอง จำนวน ประกอบด้วยชุดที่ สาม สาม การคูณจำนวน แปด แบบฝึก ประกอบด้วยชุดที่ ห้า ถึงชุดที่ สิบสอง การคูณจำนวนนับ สี่ การหารจำนวน เจ็ด แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ สิบสาม การหารที่มีตัวตั้ง สอง หลัก ตัวหาร หนึ่ง หลัก ชุดที่ สิบสี่ การหารที่มีตัวตั้ง สาม หลัก ตัวหาร หนึ่ง หลัก ชุดที่ สิบห้า การหารที่มีตัวตั้ง สี่ หลัก ตัวหาร หนึ่ง หลัก ชุดที่ สิบหก การหารที่มีตัวตั้งไม่เกิน สอง หลัก และตัวหารมี หนึ่ง หลัก ผลหารมี หนึ่ง หลัก และหารเหลือเศษ ชุดที่ สิบเจ็ด การหารที่มีตัวตั้งไม่เกิน สาม หลัก และตัวหารมี หนึ่ง หลัก หารเหลือเศษ ชุดที่ สิบแปด การหารที่มีตัวตั้งไม่เกิน สี่ หลัก และตัวหารมี หนึ่ง หลัก หารเหลือเศษ ชุดที่ สิบเก้า การหารลงตัวและไม่ลงตัว ห้า การบวกลบคูณหารระคนจำนวน แปด แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ ยี่สิบ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ชุดที่ ยี่สิบเอ็ด การบวกและการลบจำนวนที่นับไม่เกิน หนึ่งพัน ระคน ชุดที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า การบวกลบคูณจำนวนที่นับไม่เกิน หนึ่งพัน ระคน ชุดที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ การบวกและการลบจำนวนที่นับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ระคน ชุดที่ ยี่สิบหก การบวกลบคูณจำนวนที่นับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ระคน ชุดที่ ยี่สิบเจ็ด การบวกลบคูณหารจำนวนที่นับไม่เกิน หนึ่งพัน ระคน ชุดพัฒนามี ยี่สิบสี่ แบบฝึกดังนี้ หนึ่ง การบวก การลบ จำนวน สี่ แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ การบวกลบเลข สาม จำนวน สอง การคูณจำนวน เก้า แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า การคูณที่ตัวคูณเป็น ศูนย์ และ หนึ่ง ชุดที่ สิบ การคูณจำนวนที่มี หนึ่ง หลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ละ เก ก้าสิบ ชุดที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม การคูณที่ตัวคูณเป็นพหุคูณของ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน สาม การหารจำนวน แปด แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ สิบสี่ ประโยคสัญลักษณ์การหาร ชุดที่ สิบห้า การหารที่มีตัวตั้งหนึ่งหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก ชุดที่ สิบหก และ สิบเจ็ด การหารที่มีตัวตั้งสองหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก ชุดที่ สิบแปด และ สิบเก้า การหารที่มีตัวตั้งสามหลัก ตัวหารหนึ่งหลัก ชุดที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด การหารที่มีตัวตั้งสี่หลัก ตัวหารหนึ่งหลัก สี่ บวก ลบ คูณ หาร ระคน จำนวน สาม แบบฝึก ประกอบด้วย ชุดที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
แบบฝึกสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก แบ่งออกเป็น หนึ่ง ชุดพื้นฐาน สอง ชุดก้าวหน้า และ สาม ชุดพัฒนา ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ชุดพื้นฐานจำนวน สี่สิบ แบบฝึก มี สี่ เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง การบวก ประกอบไปด้วยการบวกเลขสองหลักกับเลขสองหลัก การบวกเลขสามหลักกับเลขสามหลัก และการบวกเลขสี่หลักกับเลขสี่หลัก จำนวน สิบ แบบฝึก การลบ เป็นการลบจำนวนที่มีตัวตั้งเป็นเลขสี่หลัก จำนวน สิบ แบบฝึก การคูณจำนวน สิบ แบบฝึก และการหารจำนวน สิบ แบบฝึก ชุดก้าวหน้ามีแบบฝึกทักษะซึ่งประกอบไปด้วย การบวกลบคูณหารระคน ซึ่งเป็นโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ เพื่อฝึกทักษะการบวกลบคูณหารระคน โจทย์ปัญหาและตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหา เพื่อฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา โจทย์ปัญหาการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ เพื่อฝึกทักษะความแม่นยำและการนำไปใช้ จำนวน ยี่สิบ แบบฝึก ชุดพัฒนามี ห้าสิบห้า แบบฝึก จำนวน แปด เรื่องได้แก่ หนึ่ง การบวกลบทศนิยม จำนวน เจ็ด แบบฝึกหัด สอง การลบทศนิยม จำนวน แปด แบบฝึกหัด สาม การคูณทศนิยม จำนวน สิบ แบบฝึก ส สี่ การหารทศนิยมจำนวน สิบห้า แบบฝึก ห้า การบวกเศษส่วนจำนวน สาม แบบฝึก หก การลบเศษส่วนจำนวน หก แบบฝึก เจ็ด การคูณเศษส่วนจำนวน สาม แบบฝึก และ แปด การหารเศษส่วนจำนวน สาม แบบฝึก
ครับ นั่นคือแบบฝึกทักษะการคิดเลขเป็นเลขเร็ว ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ที่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อให้ครูผู้สอนในสังกัด ได้นำไปใช้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเลขเป็น เพื่อใช้เป็นการต่อยอดการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้นต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแบบฝึกทักษะการคิดเลขเป็นเลขเร็วสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา จะเป็นสื่อการเรียนการสอนเพื่อใช้ในการพัฒนาทักษะการคิดเลขเป็นเลขเร็วสำหรับนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณครับ